โอ้โห ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานชิบหายแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
และตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืน30 นาที นี่แหละ เวลาที่เหมาะในการ solo rank เยี่ยมสุดๆไปเลย ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเท่าไหร่แล้ววะ แต่คลิปนู่นนะ มันว่าช่างมันเถอะเข้าไปดูในเกมไปเลย ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมถึงจะเล่นตัวนี้ โดนแย่งอาเลนไปแล้วกลายจะเล่นอาเลนป่า แต่ว่าไม่เป็นไร ยังไงก็สู้ได้แน่นอน 1,000,000%ซึ่งแน่นอนว่านาคอสที่ผมจะมาเล่นในครั้งนี้ไม่ใช่นาคอสธรรมดา แต่เป็นนาคอสซิกแซกแบบโบราณ ก่อนอื่นฟาร์มฟ้าก่อน เดี๋ยวไม่เกิดนะเดี๋ยวไม่เกิด ดูเหมือนว่าเลนกลางกำลังจะมีประเด็นนะตอนนี้ รอก่อนเพื่อนฟาร์มอยู่ เอาละได้ ulti มาแล้ว เฮ้ยดูเหมือนว่ากำลังจะมีประเด็น กำลังไปเพื่อน อ้าว หายหมดเลยเฮ้ย ลุกเข้าฟ้า ไอ้มวยอยู่กลาง อะไรของมันนะเข้าแม่งแล้วกันปาดไปหนึ่งทีโอ้ damage โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะโคตรแรงไอ้ไม่ตายด้วยอีกนิดเดียว เดี๋ยวถ้ามึงไม่กลับบ้านมึงเสร็จกูเนี่ย ลัมเบอร์มาไปดีกว่า งั้นเราก็ไม่มีอะไรฟาร์มต่อแล้วก็เอา dark นะครับจะได้ออกของ ดาบคลีเป็นชิ้นแรก นี่แหละนาคอสซิกแซกแบบโบราณนี่นะโอเคได้แล้วเฮ้ยเลี้ยวมะโอ้โหตี dark ลืมดูเลย ไม่เป็นไรเพื่อนมันเพิ่งต้นเกมเองนายแข็งแกร่งอยู่แล้ว ฟาร์มฟ้าต่อเลย อะไรอ่ะกำลังมีคนตีมังกรอยู่ ไม่เป็นไรพี่มาแล้วน้อง จงดูไว้ นี่แหละนาคอสซิกแซก แบบโบราณอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยอะไรมึงนะ ปาดมังกร รีบๆเอาดีกว่าเดี๋ยวแม่งมาลัดเรียบร้อย ฟาร์มต่อเลยครับเราต้องรอ late game อ่ะนาคอสมันเป็น ตัวกระโปงดาบ เราต้องใช้ความสามารถทั้งหมดในการฟาร์มแล้วก็รอ late game นะครับ โอเคฟาร์ม อีลินจะตายแล้วซิกแซกซิกแซกปาด ulti มืดไปทีนึงได้1 kill โอเคกูไม่ได้เหมือนเดิม ปาดลัมเบอร์เรียบร้อยตายหนึ่งใช่แล้วกูก็ไม่ได้เฮ้ยมวยมาปาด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 มันไม่ตายเอาอีลินต่อกัน ปาดแบบหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยผมก็ไม่ได้เหมือนเดิมสวยไปเลยครับพี่น้อง โอ้โหช็อตเฟี้ยวๆอย่างนี้หาได้ยากนะครับนาคอส assist ไป3ตัวเจ๋งไปเลย โอเคมวยอยู่ในพุ่ม มวยอยู่พุ่มตอนนี้คลิปอยู่จังหวะนี้แหละคือปาดปาด ulti ลบออกแบบดิจิตอล มันไม่ตาย คลิปนี้ energy ไม่เยอะเหมือนคลิปก่อนที่ประมาณเกือบ1 ปีได้แล้วมั้งหรือ1 ปีวะช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยงคืน ครึ่ง เสียงดังไม่ได้ ใช่แล้วต้องเล่นแบบนี้แหละเสียงเหมือนคนง่วงนอนเฮ้ยลุกมาลุกมาได้นะแช่แข็งไหม แช่แข็งซิกแซกซิกแซกกูจะ ulti หลบแบบดิจิตอลซิกแซกกูจะตายจะตายจะเตอ ซิกแซกแบบโบราณ โอเคเอาใหม่รอบนี้ผมมาแก้มือมวยมันยกวืดปาด ulti สับไปหนึ่งทีโอ้ยเหี้ยไม่โดนอุ้ยลับเบอร์มาปาดไปหนึ่งทีจะตายเอาจะตายพันนิดตายสวยสวยผมไม่ได้อยู่ดี เยี่ยมไปเลย ฟาร์มฟ้าต่อ นาคอส assist ไป4เป็นสกอร์ที่ดีจริงๆนาคอสผู้โอบอ้อมอารี เอาละเราต้องฟาร์ม รอมี damage ต่อไปสกอร์การฆ่าของผมมันจะไม่ใช่ศูนย์อีกต่อไป เอา dark ดีกว่า เพื่อนมาตี dark ช่วยหน่อย ตี dark ช่วยผมหน่อยสวย ย่า ปาดปาดแล้วก็ปาดไปเจ็บเลย เรียบร้อย เอาละแล้วก็แท็กกลาง mage ได้รอบเพื่อความรวย Let's go เฮ้ยระเบิดถลายมาจากไหนเนี่ย โอ้ยมาทุบ creep เล่น เฮ้ยอะไรจะตายนี่อาจจะเป็นคิวแรกของผมก็ได้เอาแล้วนะช็อตนี้แหละ นาคอสซิกแซกปาดตายสวยนี่แหละคิวแรกของผม เฮ้ยมวยอยู่คนเดียวแบบนี้ปาดเล่นๆไปทีนึง ulti หลบแบบดิจิตอลไม่โดนพ่อหนุ่ม ได้น่ะใช้แค่หมัดส่วนฉันน่ะดาบคู่ ฉันคือนาคอสผู้โอบอ้อมอารี assist ไปสี่ยังไงแล้วอุ้ยเฮียมาเฮียอะไรเฮียเนี่ยคืออ่ะ นาคอสซิกแซกแบบโบราณ โอเคเอาใหม่เมื่อกี้ไม่นับโดนลุมเฮ้ยเมื่อกี้มวยแวบๆอ้าวอย่างนี้ก็โดนอย่างนี้ก็โดนทีที่สองไหมปาดโอ้โหปาดได้ยังไงเมื่อกี้ระยะไม่ถึงด้วยซ้ำ GM ครับดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ระยะนาคอสมันเกินนะครับผมฟ้องนะฟ้อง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  อะไรของกูเนี่ย เอาละฟาร์มต่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันเลนมาซิกแซกปาดชิบหายแล้วคูดาวซิก อันเลนซิกแซก เอาละมาแก้ตัวใหม่รอบที่3อันเลนมึงเล่นกูหนักเกินไปแล้ว รอบนี้ผมจะซิกแซกลงมัน การต่อสู้ในครั้งนี้ ดาบคู่ก็ต้องเจอกับดาบคู่อีกแล้วเฮ้ยเอามันมาอีกแล้วหลบเดี๋ยวมันจะกิ้งมาอีกเอาละอติหลบซิกแซก เกือบตายเกือบตายแต่ก็ยังไม่ตายเพราะผมคือนาคอซิกแซกแบบโบราณ เดินวน อัตราการเพิ่มเลือดจะเพิ่มขึ้น 5% เยี่ยมไปเลยเลนกลางมีประเด็นนะตอนนี้ ผมมาแล้วพระเอกมาแล้วปาดหลบไปดิจิตอล เฮ้ย กดขึ้นขี่ไปอ้าว ชนหินเฉยเฮ้ยอาเลนอาเลนอาเลนอยู่ล่างไปเลยเพื่อนเรา3คนไหวแน่นอนซิกแซก ซิกแซกโอเคมีแต่ creep อาเลนมันน่าจะอยู่ buff แดง โอเคไม่เป็นไร เรายังเหลือเลนกลางอยู่ ได้เวลา อุ้ยมันเข้าได้ไหมเนี่ยอุ้ยมวยซ้ายมวยซ้าย อุ้ยอาเลนฆ่าเพื่อนเราไปแล้วไม่นะเรียวมาคุง ซิกแซกเฮ้ยซิกอ้าว โอเคมันไปแล้วถอยดีกว่าเพื่อน โอเคกลับไปฟาร์มต่อ ดูเหมือนว่าเหตุจะเกิดที่เลนกลางอีกแล้ว ได้เวลา นาคอสซิกแซกแบบโบราณ แต่วันนี้มีให้เข้าไหม ลัมเบอร์ผลักไปแล้วอีลินนี่แหละจังหวะนี้ปาด ulti วืดไปทีหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วได้ไหมนะได้ไหมนะไม่เป็นไรเฮ้ยโอเคไม่ได้อีลินอย่างน้อยขอลัมเบอร์ขอลัมเบอร์ปาดคิวที่3ของผมคิวที่3ของผมเย้สวยเฮ้ยมวยไทยมั่วมวยไทยมั่วเล่นไปเลย อะไรของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นบอลเฮ้ย ซิกแซก อะไรพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเจอนาคอสเซโบราณผมหน่อยปาด ulti นี้เลือดเหลือครึ่งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะถ้าโดนสวนเมื่อกี้กูตายโดนสวนเมื่อกี้กูตายแน่ๆแต่ไม่เป็นไร เดินวน โอเคพร้อมแล้ว เฮ้ยเพื่อนรอด้วย ไปแล้วไปแล้ว โอเคปาดคลิปรอก็ได้วะ เฮ้ยไม่เอาชิ้นนี้ดิ เราจะไม่ออกโอเมอาร์มนี่เลยดาบแดงนะคอนเซปต์โบราณเขาไม่เน้นตีธรรมดากันหรอกเขาจะค่อยไปปาดตีแล้วก็ออกอย่างนี้ได้ไงล่ะ ซิกแซกแบบโบราณ โอเคตอนนี้เราก็รอกันนะครับเฮ้ย มวยอยู่ล่างมวยอยู่ล่างจังหวะนี้แหละแซ่บๆของผมเลย ได้เวลา ซิกแซกแบบโบราณซิกแซกโอ้โอ้โอ้ดันดันตายเอาตายคิวที่5เสร็จไปแล้วพ่อหนุ่ม ตอนนี้ต้องรีบ กลับไปเติมเลือดแป๊บนึง จะเข้ากลางมันมีอาเลนปะวะ อาเลนมันดักหรือบัฟแดงวะ โอ้ย พอดีที่อาเซียค่อนข้างเป็นสถานที่ธรรมชาตินะเฮ้ยปาดอันติไปโอ้ยระเบิดอันติมาโอ้ยเราไม่ได้แต่ไม่เป็นไรไม่มีใครเข้า เราก็ซิกแซกออกแบบหล่อเท่ โอเคเราก็ฟาร์มต่อนะครับเพื่อตังค์อันมหาศาล ตอนนี้ ค่าการเงินของเราค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี สกอร์ของเราก็ค่อนข้างดี อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ค่าศูนย์ แต่ assist 5นี่มันเป็นไปได้ไงวะเฮ้ย เตียวเซียนถอยมา
ฟิกเกอร์โยก
โอเคฟิกเกอร์โยกเหลือไปเลย เอาละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเพื่อนโอ๊ยโดนยกชิบหายแล้วโดนขัดโอเคอสังหาริมทรัพย์ของเราแตกไปแล้วเฮ้ยปาดนั่นแหละสวย โว้ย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  อะไรอะไรพ่อหนุ่ม น่าเข้าอยู่นะจังหวะนี้ เฮ้ยอาเลนอุ้ยลุกมาเอาซิกแซกโอ้ยโอ้ยเฮียวะน่ะ โอ้ยไม่นะไวโอไซโยนาระ ทำไมนะมันยืนทำไมวะน่ะ โอเคตอนนี้เลนกลางมีประเด็นต้องไปจบงานนี้ ได้เวลาเฉิดฉายของฉันแล้วไปแล้วนะ มีอะไรให้เล่นไหมเนี่ยอุ้ยอาเลน เฮ้ยอาเลนอาเลน ulti อุ้ยอุ้ยไม่ละซิกแซก เกือบตาย เกือบตาย ขอเติมเลือดแป๊บนึงนะเพื่อน เกมนี้เราไม่แพ้แน่นอน ถึงป้อมเราจะโหลดแล้วก็เถอะแต่เราไม่แพ้หรอก เหลือป้อมกลางอยู่ป้อมเดียวทุเรศจริงเลย ไม่เป็นไร ผมได้เล่นนาคอสไม่มีคำว่าแพ้ อะไรมันเดินวนมาทำไมเดินวนอะไรเพื่อน เดินวนอะไรเพื่อนเดี๋ยวรอบถ้ากูมีเพื่อนเยอะกว่านี้เข้าไปแล้ว เอาละ มาฟ้ากูหายไปแล้ว มี buff เลยผมก็จะเอาอุ้ยซิกแซก ulti หลบ ulti ulti หลบเออ ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ตายด้วยเหมือนกัน มีแจนการบ้านไว้เพื่อน เราจะให้บ้านเราแตกไม่ได้ ถ้าเกิดว่าผมเกิดแล้วก็ เราชนะแน่นอนไปเลยอ้าว ชนกระแพงเฉย โอ้ยไวโอทำไมมันรวยจังวะ บีแจนระวังด้วยเพื่อน ไอ้ลูกมันมี buff ฟ้าของฉัน ไวโอ ไวโอกิ้งยิงนั่น damage แล้วนะ แต่ก็แรงอยู่นะเหลือครึ่งเลยนะ เดี๋ยวมันเหลือครึ่งอยู่แล้ววะ เฮ้ยมวยอยู่ล่าง เพื่อนดูมวยหน่อย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยเพื่อนข้างล่างเลยล่ะเอ้ยกูเกิดละพร้อมแล้วจังหวะนี้ซิกแซก ต้องรีบเคลียร์คลิป เราไม่แพ้ให้เกมนี้ จงเชื่อมั่น ว่าถ้าไม่เชื่อมั่น มั่นก็เชื่อไม่ได้อะไรวะ ช่างเถอะ เอาละตอนนี้อเลนมันขึ้นเหลียวมะพร้อมแล้วซิกแซกปาด ulti อุ้ยอุ้ย damage ใครวะน่ะโอ้ยตายเลยใช่แล้วไม่ได้ kill เหมือนเดิม ตอนนี้มันอยู่ dark มันโซน dark กันอยู่ ผมต้องรีบเติมเลือดแล้วไปเติมเพื่อนเดี๋ยวนี้ เดินวนเลือดจะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น 5% อู้กระตุกขี้อะไรวะน่ะ อีหลินตามเพื่อนมาจังหวะนี้แหละ ผมจะเข้าไปปาดเน้นๆซิกแซกปัวอู้จุ๊อ้าว จะปาดอีหลินแต่ได้มวยเจ๋งไปเลยเอ้ยมาตายทั้งทีมอย่างนี้ก็สวยสิ อย่างนี้ก็สวยสิกระตุกอะไรวะ ไม่เอา dark ไม่เอา dark เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเรา dark เราจะไม่มีเวลาไปตีป้อม หรือจะเอาดีวะ แต่ไม่เป็นไร ขอ ป้อมกลางหน่อยแล้วกันนะจ้าไปแล้วจ้า เอาเลยเพื่อนตี dark เลยอุ้ย dark จะตายแล้วสวยเลยยืนดูตอนนี้ทันไหมเนี่ย เอาละมาช่วยแล้วเรียบร้อยสวยถ้าเกิดว่าผมดักพุ่มหยุดนี้จะมีใครมาปะวะ ตรงนี้ไม่เห็นนะอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคมุมดีเลยเฮ้ยลุกมาปาดเล่นๆมีอะไรด้วยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว โดนหลอก double fake ดูเหมือนว่าเรียวมาตอนนี้ทำเลนล่างได้ดีมากเลยนะครับผมต้องทำเลนบนเฮ้ยมีอีเลนข้างบน นี่แหละจังหวะการล้วงซิกแซก แบบโบราณ แต่ก่อนอื่นตีคลิปก่อน อีลินมันจะได้โดน set item ที่โคตรจะแรงแบบนี้ตั้งแต่สมัยยุคโบราณ ตั้งแต่พระเจ้าตากเฮ้ยในป้อมแบบนี้ขาป้อมเลยได้ไหมขาป้อมปาดปาดปาดลมอู้จะตายจะตายจะตาย รอด โอเคดีนะนาคอสตีดูเลือด ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านอ้าวได้ก่อเกิดมาแล้วแต่วันนี้ก็เฟี้ยวดิครับ อ้าวป้อมกลางมัน ทะลวงป้อมมันไปเลย ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้วโอ้ยมวยอยู่บน ผมหมั่นไส้เฮียนี่มานานแล้วโอ้ยไม่ได้มันมีระเบิดอติลงไปนั่นแหละสวยโอ้ยอีลินยิงแล้วโอ้ยเจ็บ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  นั่น damage เหรอวะน่ะ โอเค จังหวะนี้เฮ้ยมวยงัดไปแล้วเข้าไปปาดทีเออไม่เป็นไรผมมีก็เกิดยังไหวยังไหวโอ้ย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  มือของฉันจะซิกแซกเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอนะ เอาละ ตอนนี้เราก็ รอรีเลือดก่อนนะครับ แต่อีลินมันน่ากินมากเลยอ่ะขออีลินหน่อยละกัน ตายเอออ้าว ทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้อ โอเคมา พร้อมต่อยกต่อไป อะไรของกูเฮ้ย เลนกลางน่ากินมากเลยอะเลนกลางน่าอร่อยจังเอ้ยมวยมา จังหวะนี้ต้องซิกแซกอ้าวตายหมดแล้ว ulti หลบโอ้ยอันเลนโดดซิกแซกเขา ทำไมกูตายเร็วจังวะ อ่าฮะอีลินอยู่คนเดียวแบบนี้ได้เวลาซิกแซก เฮ้ยเพื่อนขี่รถไปด้วยดิอ้าว มีคนซ้อนไปแล้วไปไม่ทันเลย เย่อย่างน้อยก็เคลียร์เลนล่างได้ เราแม่งสตรีมเมอร์อยู่แล้วสามทางเล่นเรียบร้อย ก็แค่เอา dark ไปกดมันอีกรอบนี่แหละ ชัยชนะอันหอมหวานยังไงล่ะ ผมไม่เคยได้ dark กับเขาเลย damage ไม่มีขนาดนั้นเลยวะ ขายดาบ ขายทิ้งดีป่ะวะเฮ้ยเดี๋ยวเลนบนชิบหายแล้วได้เวลา ซิกแซกปาดตายตาย แหมจะโดนป้อมกู ขายนี่ทิ้งละก็เกิดต้องมาแล้วนะ โอเค เราได้ dark เราสามทางยังไงก็ชนะ ไม่มีวันแพ้หรอกนะ มั่นใจ 1,000,000% โอเค เลนกลางมีประเด็น ตอนนี้ต้องซิกแซกเข้าไปได้เท่านั้นอุ้ยอุ้ยติด slow ตอนนี้ต้องอุ้ยมวยอยู่ นั่นแหละ สวยปาดน้อง ulti อุ้ยกดแข็งกดแข็งนี่ซิกโลแบบดิจิตอล เฮ้ยลุกไถมาจังหวะนี้ต้องปาดโอ้โอ้โอ้โอเคมีเกิดมีเกิด ซิกแซก ปาดโอเค assist ไป11แล้วเอง สกอร์ตอนนี้ assist ไป10ตัวแล้วเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นมวยแวบๆอยู่ในพุ่มตรงนี้ใช่ไหมซิกแซกปาดเรียบร้อย คิดว่าจะแอบจากสายตาของฉันได้งั้นเหรอ ฉันคือนาคอสซิกแซกแบบโบราณยังไงล่ะ โอเคได้เคียวมาแล้ว เจ๋งเลย เอาละไปจบบ้านกัน เพราะกู ขี้เกียจเล่นแล้วไปจบบ้านกันเถอะ Let's go โอเคเหมือนว่าอะไรจะอยู่คนเดียวปาดโอ้โหนั่น damage ใครวะหน้าโอเคขอให้เป็น damage กูเถอะมันจะได้มีไฮไลท์ลงคลิปกับเขาบ้าง นาคอสเซโบรันก็ โคตรเหมือนกันนะเนี่ยเก็บไป1 kill โอเคเหลือระเบิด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 อ้าวมันมีก่อเกิดผมไม่ยอมผมตาม ตายสวย let's go โอ้ยลูกเดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหตายตอนจบเกมโคตรเหี้ย โอเคเพื่อนรีบจบกันเถอะ รีบจบกันเราจะได้ดาว let's go Victory.